พี่น้องมึงครับผมโอ้ โห นะพี่น้องสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับผมอำเภอเกาะลันตานะครับเมื่อนี้เขานี่ พี่น้องหูบ่อย่างนะผมจะพาพี่น้องนะฮะไปหาหมึกสายนะครับผมนะฮะเดี๋ยวพ่อเพิ่งกำลังเฮ็ดเงือ นี่ ห่อห่อห่อปูนะพ่อเนาะ
อ่า
เอาปูเอาปูเฮ็ดเงือครับผม
นี่
ไปเดี๋ยวเขาเอาซ่อมไปพ่อมบอกโอ้
เอาซ่อมมา
<laughs> เออ พี่น้องเมืองเอา คืออันนี้เขาไม่ได้เอาไปยัดไว้ในหูนะบอกไว้ก่อนนะเอามาเฮามาลุ้นกันนะฮะว่ามันสิมานบ่
อะไรอ่ะ
ผมบอกไว้เลยว่า ผมไม่ได้เอาปลาหมึกไปยัดใส่ในหูไว้นะอันนี้คือของแท้ครับผมนะฮะคือของแท้นะนี่ครับผมนะฮะหูเป็นลักษณะแบบนี้ อ่านี่เอาหูเอาหูแรกก่อนนะพ่อนะ
อืมไม่รู้
เอาหูแรกก่อน
ก็คนเดินก่อนแล้วไง
อ๋ออ๋อที่มีคนคนเดินเขาเขาก็หาขึ้นกันเนาะ เออพลาดสายตาบ่ได้เลยพี่น้องเด้อ
ไม่ไม่เอา ไม่เอา
โอ
ไม่เอาก็ผ่าน
้ แสดงว่ามันมันบ่กิน เออแสดงว่ามันบ่กิน เฮ้ยเดี๋ยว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 
อ่าเนี่ยใช่แล้วใช่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดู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 มาแล้ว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  มาแล้ว อ่ะดูครับผม สดสดนะ
ใช่
อุ้ยตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นตื่นเต้น ขอให้ได้นะขอให้ได้นะ ใช่ไหมพ่อ
ปล่อย ปล่อยจับทีเดียวปล่อยเลย
โอ้
รู้ตัวอยู่มันรู้ตัว
อ๋อ
มันได้ยินเสียงเราหรือเปล่ามันเลยไม่กิน
ไม่บางทีนะเอามันหลายอย่างองค์ประกอบมัน
เออ
ตกใจนิดเดียวไม่เอา
นะพี่น้องนะครับกับบ่บ่กับบ่ใช่ว่ามันสิได้ง่ายๆนะพี่น้องนะครับหรือเป็นน้ำผมเอาถ้วยนี่มาบ่
เดียว
<laughs> ติดตามต่อไปครับผม
ให้คนได้
โอ้ครับผมพี่น้องมึงครับผมโอ้ โอ้
โอ้พี่จ่า
โอ้ โอ้บุกสดๆครับผม โอ้ โอ้ นี่ครับผม เดี๋ยวผมไปล่างก่อนเออมัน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 เป็นตมครับผม นี่ครับผม โอ้ สุดยอดเลยเดี๋ยวล่างก่อนครับผม เอาพี่น้องมามาเลย ตัวอย่างมากมายดอก
ต้องมัน ชายเสื้อนะรูดมา
นี่ครับผม หมึกสดๆนะ ว้าว อืม มา นี่ครับผมไป ลงไป ลงไปลงไป เออ อืม <laughs> อืม กรอบ
มันดูดปากนะ
อืม
นั่นคือสดของแท้
อืม อืม อืมดูดปาก คือมัน อ่าบ่เหนียวนะ อืม โอ้กินยากเนาะ ดูปากผม อือหือ ล่างแบบดีๆใส่เลยนะ สดบ่สดพี่น้องมึงเอานะ ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะเออ ถือว่าประสบความสำเร็จ
สุดยอดทุกคน
ไม่ต้องอย่างมากมายดอก
ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยเจอมานะครับแบบริมชายฝั่งแบบนี้ทุกคน
อืม
ตัวนี้เสร็จพี่จ่านะครับทุกคนนะสุดยอดพี่จ่า
อือหือ
ฝีมือครับฝีมือ โหแบบ โอ้โห แต่มันดูดูดปากนะ
ดูปากผม อืม คือไม่ต้องเอียงมากมายดอกพี่น้อง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเบิร์นไฟ จากน้อยนึง โอ้หอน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  อืม อืม หอม บ่ต้องเอียงมากมายพอๆกันพี่จ้าบ่ต้องพาพี่น้องนะฮะมาหาแบบนี้สมือสเวียนนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องพี่น้องครับผมสวัสดีครับ